เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ว่ามีต้นไหนบ้าง ตามไปเลยครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ ผมมาดูต้นนี้ ต้นนี้รับมา น่าจะพร้อมๆกันกับต้นโรสใน อี พี ที่แล้วดู ฟอร์มเขายังโตไม่มากเลยครับ อาจจะเนื่องด้วย สี ที่อาจจะด่างจัดจนเกินไป จึงทำให้โตช้านะครับ นี่คือ โวเคโนหรือโวคาโนนั่นเองนะครับผมรับมาพร้อมโรสโรสนี้จะทำจำนวนแล้วนะครับ แต่ว่าต้นนี้ยังเล็กอยู่ แต่เขาด่างแบบด่างเกินนะครับ <laughs> ด่างเยอะมากครับผม ส่วนตัวนี้เป็นไม้เก่าตับนางสงกรานต์นะครับ ใครชอบไม้เก่าๆตามสะสมตับนางสงกรานต์อยู่เนี่ยครับผมนางโคราคะเทวีนะครับ เป็น บอนสีหนึ่งในตับนางสงกรานต์เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์นะครับ พื้นขาวนวลนวล นะครับ ขาวนวลนวล ขอบเขียวออก ยังไงดี เขียวเข้มๆเขียวออกเทาๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นบอนเก่าที่น่าสะสมมาก อันนี้ก็จับตั้งแม่มาสองต้นนะครับ โคราคาเทวี มีจำนวนอยู่นะครับ สนใจสอบถามได้ ต้นนี้นะครับเขาทิ้งดอกไปแล้ว เดี๋ยวจะลองรื้อหัวเขาดูว่า พอที่จะทำจำนวนได้ไหมดู ดูใบนี้ใบล่าสุด เอาใจสาย dark เลยนะครับ นี่คือดาวอังคารในตับดวงดาวตับระบบสุริยะจักรวาลดาวอังคารถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น rare item นะครับ พื้นใบออกม่วงๆนะครับนี่ครับ ม่วงน้ำตาลแดง ม่วงน้ำตาลแดงนะครับ แล้วก็มีด่างบริเวณขอบใบ หูใบหูใบก็จะด่างขาวๆนะครับ เป็นบอนที่แข็งแรงครับก้านดำนะครับ ก็จะมา ดูกันว่า โตมาแล้วจะเป็น อย่างไร พูดแต่ว่าอันนี้เหมือนจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ดูใต้ใบเห็นไหมครับ มันจะมีความด่างนะครับ ถ้ามองอย่างนี้จะมีความด่างๆนะครับ ด่างอยู่ใต้ใบ เออ อันนี้แปลกๆ แต่ถ้าเรามองตอนกลางวันอาจจะเห็นชัดนะครับความด่างตรงนี้ แต่มันมันทะลุใต้ใบเลยเนี่ยครับ ดาวอังคาร นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมครับผม เดี๋ยวจะได้เอาไปรื้อดูหัวของเขานะครับ ว่าพอที่จะขยายจำนวนได้หรือเปล่า เพราะว่าทำจำนวนไปรอบนึงแล้วก็ไม่พอครับผม หมดเลยนะครับ เพราะว่า เขาเห็นตอนโตแล้วชอบมากนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ของทางสวนนะครับ แต่ว่าต้นเขาจะ ก้านยาวไปหน่อย เราก็จะเอาไว้เป็นตัวพัฒนาสายพันธุ์ต่อไป คือเลี้ยงไว้เก็บเกสรเขาเนี่ยครับ จะด่างแบบนี้ นี่ครับผม หน้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นด่างเหลือง เหลืองแบบสวยนะครับสวยมาก นะครับผมเขาจะออกลักษณะเหมือนเพชรเจ็ดสีเหมือนเจ้าจักรพรรดิอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยจะมีเม็ดจมอยู่ในพื้นใบนะครับมีเหลืองมีชมพูมีขาวเขียว นะครับแต่ฟอร์มเขาจะยังไม่สวยเท่าไหร่ นะครับเราก็จะ เอาไว้เก็บเกสรเขานะครับ เลี้ยงไว้เอาดอกเก็บเกสร นี่ครับหน้าประมาณนี้ นะครับเป็นลูกไม้ ตัวนี้ก็ลูกไม้ครับผมรู้สึกว่าจะมีหัวน่าจะใหญ่แล้วเพราะหลอดใหม่มาแล้ว เป็นลูกไม้สาย dark สายเข้มๆเหมือนกัน นะครับใครชอบ ใครชอบโทนหน้าดุดุ แดงๆเข้มๆแบบนี้ครับผมนี่ก็ลูกไม้อีกหนึ่งตัว นะครับตอนนี้หลอดใหม่มาแบบหน้าอู้ หน้าเข้มมากดูนะครับหลอดใหม่ เป็นหน่อนะครับอันนี้เป็นหน่อหน้าเข้มมากครับผมนี่ก็เป็นลูกไม้นะครับเดี๋ยวรอทำจำนวนดูก่อน นะครับสีสวยมาก อันนี้หนุมานเผาลงกานะครับเป็นตัวของอาจารย์เสริมนะครับนี่ครับหนุมานเผาลงกา นะครับนี่ ทรงแบบนี้เลยสีกำลังเข้มเลยนะครับเขายุบแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ นะครับต้นนี้ อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวรอหลอดใหม่เข้ากลางเพราะเพราะว่าหลอดใหม่มาแล้ว นะครับก็จะได้ดูว่าพอที่จะทำจำนวนได้หรือเปล่า นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ ฟอร์มเริ่มที่จะไม่ดีละนะครับ แต่หัวก็น่าจะใหญ่มากละเงินแสนหมดแล้วนะครับที่ทำจำนวนไปรอบที่แล้วต้นนี้ก็น่าจะพร้อมที่จะทำจำนวนต่อ นะครับเงินแสนเนี่ยครับ ก็มีทั้งแบบ ป้ายเขียวป้ายชมพูด้วยนะครับบางทีออกชมพูชมพูด้วยแต่ตอนโตนะครับใบหนาสีเข้มกระดูกเข้มนะครับเงินแสนชื่อดีด้วยนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ให้ลูกดีนะครับ เอามาตั้งแต่ต้นเล็กๆตอนนี้มีหน่อแล้วนะครับนี่ครับผมนี่คือสีเลิกงาม กัดเม็ดแดงเรียบร้อยมาแล้วครับ สวยงามมากนะครับสีเลิกงามก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับสำหรับโทนสีแบบนี้ก็จะมีสีเลิกงามเบญจรงค์น้ำทองเนี่ยนะครับที่น่าสะสมมากๆนะครับ มีหลอดใหม่มาแล้วด้วยนะครับผมสวยงามมากครับสีเลิกงาม อ่าอันนี้ก็บอนสายประกวดอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถึงแม้ว่าตอนนี้ราคาจะไม่ได้สูงแล้วจับต้องได้นะครับสำหรับ จตุรเทพนะครับเป็นบอนออกโทนเหลืองนะครับบอนโทนเหลืองส้ม เหลืองส้มแดงนะครับเป็นบอนมีแข้งนะครับผม บอนกาบบอนแข้งสำหรับจตุรเทพนะครับนี่ครับกำลังเจริญเติบโต เดี๋ยวใบนี้เขาออกมาสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็จะได้รื้อดูว่ามีหัวพอที่จะทำจำนวนได้ไหมนะครับ ต้นถัดไปครับโอ้นี่ครับมาแล้วสวยมาก โหสวยมากเลยเดี๋ยว เนี่ยฟอร์มเขาสวยมากแล้วใบเขาจะออกไปทุกทิศทุกทางเลยหลอดใหม่ก็มาแล้วด้วยนะครับนี่คือปู่ฤาษีตาไฟ ฟังแต่ชื่อก็แบบโอ้โหแล้วนะครับ ปู่ฤาษีตาไฟลักษณะใบเป็นบอนใบยาวหยักพริ้วเรียวนะครับบอนใบยาวหยักพริ้วเรียวแล้วทรงแข็งแรงมากครับนะครับไม่ต้องใช้ไม้ค้ำด้วยซ้ำนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวเร็วนี้ทำจำนวนแน่นอน สวยมากครับ ปู่ฤาษีตาไฟเดี๋ยวจะไปจัด จัดฟอร์มสวยๆแล้วก็ถ่ายเก็บไว้นะครับเป็นแม่พันธุ์นะครับก่อนที่จะทำจำนวนเดี๋ยวรอเนี่ยรอหลอดใหม่เนี่ยกลางเต็มที่เราก็จะได้ไป จัดฟอร์มสวยๆนะครับโอ้สวยงามมากปู่ฤาษีตาไฟยิ่งโตยิ่งสวยครับผมต้นนี้ นี่ มาดูอีกหนึ่งตัวที่ ชื่อดี มาดูอีกหนึ่งตัวที่ชื่อดีแล้วก็คนก็เห็นแล้วแบบโอ้อยากได้เพราะว่าตอนโตเขาสวยสวยจริงๆนะครับสำหรับต้นนี้สยามเมืองยิ้ม สยามเมืองยิ้มอันนี้เป็นตัวที่ ทำจำนวนไว้แล้วก็อัพขึ้นกระถางใหญ่ น่าจะเป็นชุดแรกๆเนี่ยครับสีเขาจะออกแบบนี้ป้ายแดงๆพื้นเขียว นะครับ อันนี้จะใบห่อห่อขึ้นคล้ายๆกับสยามนฤมิตแต่นี่คือสยามเมืองยิ้ม เนี่ยครับไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับไซส์ compact เหมือนกันนะครับก้านแข็งแรงครับไม่ต้องค้ำเลย ป้ายแดงจัดๆพื้นเขียวอ่อนๆเนี่ยครับ เนี่ยครับคือตอนนี้มีกระถางหกนิ้วนะครับเป็นไซส์ตั้งแม่ส่วนกระถางสีนี่คือหมดเลยนะครับลงไปใน อี พี นั้นคนถามมาเยอะมาก ไม่ไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าตัวที่มีอยู่ยังเล็กมากขออนุบาลไว้ก่อนนะครับให้เขาโตแบบแข็งแรงก่อน นะครับโตมาหน้าแบบนี้เลยครับผมอันนี้เป็นรุ่นพี่ของเขาที่เป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับนี่ครับ สยามเมืองยิ้มครับผมนี่ สวยงาม ส่วนต้นนี้ ต้นนี้เหลือไม่กี่ใบแล้วสงสัยจะต้องทำจำนวนแล้วมีหัวแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นหัวกันแล้ว นะครับ ใบก็โทรมแล้วน่าจะเอาออกมานอกตู้ได้แล้วตัวนี้กรุงเทพมหานครมีสองกระถางในในในตู้นี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เราจะทำจำนวนได้แล้วเนี่ยหัวใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวคัดออกก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับต้นนี้ อีกสองต้นสุดท้ายนะครับ เรามาดูใบแปลกๆกันบ้างนี่โตแล้วคิสมี คิสมีเนี่ยเป็นบอนที่มีแข้งนะครับจริงๆเขาจะมีแข้งนะครับตัวนี้แข้งเขาหลุดไป นะครับใบใหญ่มาก ทรงใบเขานะครับที่ได้ชื่อนี้เพราะทรงใบเขาจะคล้ายๆกับรูปรูปปากนะครับรูปปากนะครับก็เลยใช้ชื่อว่าคิสมี นะครับเขาจะมีแข้งแล้วครับจริงๆเขาจะมีแข้งดูดูใบข้างล่างเนี่ยเขาจะมีแข้งนะครับแข้งแบบนี้ นะครับ นี่ครับ ใบก็จะออกแบบนี้อันนี้เดี๋ยวก็คงจะทำจำนวนได้แล้วแหละครับอีกหนึ่งต้นเดี๋ยวคัดออกเลยตัวนี้คัดออกมาทำจำนวนเลย คิสมีครับผมนี่เป็นบอนใบแปลกๆนี่ครับ รูปทรงเขาจะคล้ายๆปากนะครับ นี่ครับผม เรามาดูอีกหนึ่งตัวครับ ตัวสุดท้ายปิดท้ายในวันนี้ครับผม ใหญ่มากครับ มาดู นี่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ นี่คือองค์หญิงอนัญญาพนาวัน นี่ครับ บอกเลยว่า เขาใหญ่จริงๆนะครับ ยิ่งโต ยิ่งเลี้ยงนานใบก็จะยิ่งใหญ่ดู โอ้ให้ดูยังไงดี เนี่ยครับ นี่คือองค์หญิงอนัญญาพนาวัน อลังการงานสร้างมาก ใบใหญ่มากนะครับ ดู เนี่ยครับ ด่างสวยนะครับ ด่างสวย ใบล่าสุดนี่ด่างสวยเลย นี่ครับ ใบล่าสุดด่างสวยเลย อันนี้ก็จะได้ทำจำนวนแล้วครับผม เพราะว่าคนถามหาเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ชุดก่อนหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว มาชุดนี้นะครับ ใบใหญ่ๆให้ทุกท่านดูเลย นะครับ องค์หญิงอนัญญาพนาวัน เลี้ยงนอกตู้ได้สบายครับต้นนี้ ใครชอบ โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีตู้เนี่ยก็เก็บไปเลี้ยงได้นะครับ สวยมากนะครับดู คือเปิดมาก็ยังตกใจเลยนะครับว่าโอ้ใบใหญ่ได้ขนาดนี้ นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งของช่องบอนสีพระทำ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องว่าจะพาไปอัปเดตบอนสี พาไปดูวิธีการเลี้ยงดูอะไรอีกก็ฝากกดกระดิ่งไว้เลย อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะ เข้ามาพูดคุยกันในช่องนะครับ ผมใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ในวิธีการเลี้ยงดูการดูแลหรือว่าวัสดุปลูกบอนสีก็เข้ามาสอบถามได้ หากสนใจต้นไหนสามารถติดต่อได้ทาง เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ หรืออยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของบอนสีพระทำก็แอด เฟซบุ๊ก นะครับ เข้าไปติดตามเพิ่มเพื่อนได้ที่ เฟซบุ๊ก บอนสีพระทำใน อี พี นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร